หามันมาไม่ได้แล้วโอ้เดี๋ยวกูถ่ายรูปมันให้ดู
อะไรหรอ
ตามันปาไม่ได้แล้วมัน
เอาวิ่งกันเถอะ
ตกหลุมรักเธอแล้ว ใจเหมือนเพลงที่เล่นเบาๆภาพลวงตาเธอสวยยาวเก็บเอาไว้ในฝัน
งานพรอมได้จบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านได้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณค่ะ ตื้อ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 ไปถ่าย TikTok ดีกว่า
มึงกูมางานทันปะวะ
โอ้ยอิ่มบ้างทันบ้างถึงงานจบแล้วค่ะ
เอ้าเหรอ งั้นเราไปดูอิชิไหม
ก็จะไปถ่าย TikTok ไงใช่ไหมจะไม่ถ่ายแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
มึงไปดูอิชิเป็นเพื่อนกูหน่อย
ได้
ไปกันเถอะ อุ้ยมึงกูปวดขี้ว่ะกูไปขี้ก่อนนะดูใส่กินส้มตำเยอะเกินไปหน่อยอะโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
กูไปเข้าห้องน้ำค่ะ อิชิตามเขามาเลยสิ อิชิจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม มึงเจอกูแน่ ปึ้ง